สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่19ค่ะเดือนกรกฎาคมนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะแนวทางของแม่วันงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้ามาเป็น24นะคะพี่น้องคะเขาโตตัดเลน24เนาะแม่วันเล่าหายมา249นะคะพี่น้องคะก็เลยเขามาเป็นโตตัดเลน24ค่ะพี่น้องคะเมื่อนี้ค่ะแม่วันเราก็มีแนวทาง มาฝากโค้งแรกนะคะพี่น้องคะแนวทางของแม่วันริมโขงในคลิปนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใด พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วันมาถามต่องวดเนาะค่ะ
จ้า อันเมื่อนั้น
ค่ะ
ล่างหัวเลขเอาไว้แต่มือพุ่นแหล้ว
ค่ะ
ล่างหัวเลขนะของปูนาคนั่น ที่แรกนะเพิ่นให้เลขปลาใหญ่
ค่ะ
เลขปลาใหญ่มันมี30 70
เอาเลยบ่นี่แม่วันจดเลยบ่
เออเอาโลดเอา
เอาของปูนาคสิคะ
เอาของปูนาคก่อนมือล่างหัวเลขนะ
3070สิคะ
จ้ามันอยู่ในน้ำปลาใหญ่
ค่ะ
บัดนี้นั้นสามโตแม่ขอบุญเนาะก็เลยตั้งเป็นสามโตซะฮะ
ค่ะ
ตั้งกันไว้ อัน470
470ค่ะ
370
370ค่ะ
บัดนี้มา530
530ค่ะ
จะ เอา3 6 30อีกคู่หนึ่งซะหนะ
630สิคะ
เอา630อีกคู่หนึ่งเพราะว่า บัดมาเสียงเนี่ยมันอยากไปทาง6ผลหลายกว่าหา
ค่ะ
สามเอาสี่คู่ตัวนี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่นิ่นนั่น แม่นิ่นไว้นั่นอยู่ใน530
ค่ะ
กับ630เด้ออยู่ในรักนี่
ค่ะ
ตัวนี้ช่วงนั้นเดี๋ยวเป็นร่อง
ค่ะ
อันนี้เลย แม่ก็เลยมาเขียนเสียง เลยแม่เราฝันว่าปูนั่นเพิ่นมา เพิ่นเลย พาแม่ลงไปทา
ค่ะ
ลงมือลุมผลเพิ่นว่าลงไปเอาป้าเพิ่นว่าเพิ่นพาแม่ลงไปเทิงทาผล
ค่ะ
ไปหอดก็ว่าขี่เรือไปน้ำเขาเดี๋ยวไปไล่มองไปยังเนี่ยแหละว่าป้ากัด มีแน่บ่มีแน่หากมีแต่ปลาใหญ่จังซี่นะ
ค่ะ
บ่แม่นหลายดอกเขาเอาไว้ในเหือนะ
ค่ะ
มันแม่ก็เลยว่าห้วยเด็กปลาใหญ่เนาะอันนี้ บัดนี้ก็เลยขึ้นมาแต่ท้าบัดนี้ขึ้นมาแต่ท้าเลย มาหอด ปู่เพิ่นละเป็นพระมาบัดนี้นะ
ค่ะ
มือแม่เสียงน่ะเป็นพระมาเลย เพิ่นเอามาให้แม่สองโตเอาลงเลขมา
เลขมา
12อาสนัย
เลขมา12ค่ะ
52
52ค่ะ
92
92ค่ะ
จ้ะบัดนี้นั่นสามตัวน่ะ012
012ค่ะ
แล้วก็692
692ค่ะ
852
852ค่ะ
จ้ะนิ่นนะ852
852ค่ะ
เออตัวนี้นะตัวนี้
ค่ะ
บัดนี้มันหันมาออกเล่าแล้วเมื่อคืนนี่นะพวกข้างบ้านเขาก็ได้อยู่ออกเล่าทั้งบนทั้งล่างออกตัวตัดเหรียญเนาะตัวบนเนาะ
ค่ะ
ออกกระยาพื้นเพราะว่าเขาขอไทยเขาก็ต้องเอาไว้ไทยนั่นนะ
ค่ะ
อัน บัดนี้พอดีออกทั้งล่าวออกทั้งล่างทั้งบนล่างหกตัวสองเก่าเนาะออกตัวกลับ
ค่ะ
อยู่ในน้ำมาบัดนี้ แม่ก็เลย มาฝันนี้
อืม
ฝันเป็นฝันว่า พระเป็นพระเป็นอัญคู่ประมาณ60-70 ปีคนละ
ค่ะ
พ่อแม่สิมาเป็นหาทรงนั่นอันมาเพิ่นละจูงมาเพิ่นเอามาให้แม่สองโต
ค่ะ
มาเพิ่นว่ามาผูกไว้อยู่หน้าบ้านแม่ในเล่าอันหน้าเขื่อนนี่แหละ
ค่ะ
เพิ่นผูกใกล้ๆกันเพิ่นว่าเลี้ยงเอาเด้อลูกเด้ออัน พ่อนั่นเอามาให้ตั้งแต่ ไกลมามื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งแล้วว่ะ
ค่ะ
ขี่มาให้เจ้านะมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งน่ะมาแล้วนั่น พ่อน่ะสิบ่ได้เลี้ยงแม่พ่อเป็นพระแล้วว่ะ
ค่ะ
อันให้เจ้าเลี้ยงเอาแล้วว่ะแม่โลจมว่าโอ้ยจักเอามาให้เฮ็ดพี่สัง บ่เลี้ยงน่ะยังเอามาให้หมู่อยู่ฝันยังจม <laughs> แม่นะ
ค่ะ
เอาเพิ่นว่าเอามาให้นั่นได้เลี้ยงเอาเดี๋ยวมันสิยากเพียงหญ้าก็บ่อึดน้ำก็บ่อึดแล้วล่ะว่าองซี่นะ
ค่ะ
แล้วผูกไว้มันนี่แล้วเราเมื่อแล้วมันแม่ก็ได้จมอยู่นะโอ้ยมาพม่าก็งามดีเนาะแล้วย่างไปแล้วมีแต่ม้าขาว
อืม
บ่แม่นม้าดำม้าแดงสีขาวเบิดทั้งสองน่ะเลขน่ะมีสองงวดนี่นะไปจากวิ่งแล้ววิ่งสองเอฟซีก็ได้
อืม ค่ะ
สองมาแน่นอนจักสิมาท้ายมาล่างมาบนตอนนั้นหักมี
ค่ะ
บัดนี้เด้อ ไปเลี้ยงไปผูกไปเลี้ยงเพิ่นแล้วเลยมาก็สีขาวงามจังซี่เนาะเพราะว่ามันเอาขนองน่ะดีดแม่
บ่
เออมันเอาส่วนนองมันน่ะดีดแม่นะแม่ว่าสมาขาวงามแต่เพิ่นเอาตีนเพิ่นน่ะดีดนะ
ค่ะ
<coughs> ดีดแม่ก็เลยดีดเพิ่น โลด้วยหงเมื่อ
ค่ะ
แล้วบัดนี้มาเมื่อคืนนี่แม่มาเสียงอีกไอ้แม่เห็นมันออกเก้าสองลาวนะ
ค่ะ
มันสิเข้าอีกอยู่บ่ปู่ ให้เล่าสั่งมาไปออกไทยน่ะสิเฮ็ดได้อีกถามเบิ่นอีกแม่กว่าคันสิมาอีดีก็ให้ฟันได้ของขาวคือเก่า
ค่ะ
คันสิมาหาสองแม่น่ะมัก852นะเลขนั่น
อืมค่ะแม่วัน
เป็นชีวิตจิตใจแม่กับโตลางนี่แม่มัก30
ค่ะ
มันแม่ก็เลยมาเสี่ยงบางอีกเมื่อคืนนี่เสี่ยงเลยเพิ่นละ มาบอกแม่ว่าไปดำนาเพิ่นว่า
ค่ะ
เอ้าบ่มีหน้าดำเลยปูลูกบ่มีหน้า เพิ่นก็เลยว่าก็ไปดำนาเขาสิดำนาเพื่อนที่เจ้าเคยไปดำกับเขานั่นเราอะ
ค่ะ
หน้าพวกตาน่ะนะก็เคยไปดำน้ำเพิ่นมือก่อนนี่นะ
ค่ะ
ไปพอแล้วดำก็ได้ลงไปดำซอยเล่าอัน มันมาเพิ่นว่าไปสิไปดำที่เคยไปนั่นเพิ่นว่า แม่เราไปฮอดแล้วสิไปเอาก้าไปดำ
ค่ะ
ไปแล้วแล้วบ่เป็นก้าบัดนี้นะมีแต่เป็นดอกไม้ดอกคุดเฮาน่ะนะดอกคุดขาวๆที่เฮาใส่บักเบ่งน่ะนะ
ค่ะ
มีแต่ดอกจุ่มๆเขาลด ตัด ใส่เข่งพอดีเฮาดำพอดีเฮาดำนะ
ค่ะ
แม่เลยได้โจมเข่งลงไปบัดนี้ไปฮอดแม่เลยไปดำเพิ่นน่ะว่า ให้ดำสองแถวให้ทำเป็นสองแถวเราอะ
นั่นมีสองอีกแล้วติ
สองทำเป็นสองแถวเลยไม่ต้องออกไปไหน นำตรงมาเลยเป็นสองแถวเลยแล้วก็ยังย้ำสองแถวสองแถวอยู่หั่นนะ
อืม ค่ะ
ไว้ กระจมแล้ววันนี้ดำมาสิ ลูกเคยดำหน้าซับวางเดี๋ยวเลยเบาดำหน้าแถวบ่เป็น อันนั้นลูกเคยดำแต่ซับวางได้ปูเอ้ยก็มันก็สิเวิ้งออกไปแน่แน่ไม่ต้องทำเป็นแถวเราอ่ะ
ค่ะ
ก็พยายามทำให้มันเป็นแถวสองแถวน่ะนะบัดนี้นะ
ค่ะ
ก็เลยหุ่มมือดำมาเนี่ย เดี๋ยวไปจะสุดไถหน้าน่ะขาวหุ่งอยู่ดอกไม้นะ
ค่ะ
บ่เป็นเขาบัดนี้แม่ไป ดำออกมาเดี๋ยวแม่ลงหุ่มมือโอ้ตื่นขึ้นมาเขาหาสองอีดีเด็กนี่ว่าสั่นนะ
อืม
แต่ว่ามันสิมาเล่ามืออื่นบ่คัน FC อยากซื้อเหล้าก็ซื้อเบิ่งเด้อ
ค่ะแม่วัน
แต่ว่าอัน แม่ว่าขาวน่ะยั่งนะขาวห้องขาวยั่งสองสองน่ะยั่งเท่ๆไทยนะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่นิ่นนะ528 52เด้ออันเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
นิ่นตัวนี้ของปูนาคนั่น
ค่ะ
บัดนี้ นิ่นตัวนี้ก็เลขปลา30 70เฮาก็เอาเป็นร่องไว้
ค่ะ
บัดนี้ ปูขาวกับหญ้าน่ะกับหญ้าน่ะเมื่อคืนนี่วันพระใหญ่ก็ยังบ่มา
ค่ะ
มีแต่ปูนาคมาย่ำตัวนี้แหละอันโตของเพิ่นนั่นพุ่นละคันแม่นว่าเพิ่นมาบอกเฮาแนวใด เฮาจังลงใหม่อีกนะ
ค่ะ
อันตัวนี้ลงคลิปของปูนาคแต่ว่าแม่ว่าเลขเข้า52เดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ
52กับ30นี่ประมาณนี้
ค่ะแม่วัน
เพราะว่าลงไปเฮือ ไปเฮือคันเว้าถึงเฮือมันเป็นหาคันมันว่าเพิ่นบ่บังแน่คันมันมาบนมันก็เป็นหา30นั่นแหละเลขนะ
ค่ะ
เออ อยู่ในตัวรักนั่นแหละ
ค่ะแม่วัน
แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่ไปเขาธกสออมสินเนาะ
ค่ะ แม่ค่ะแม่วันค่ะ
จ้าจ้า
จ้าเอาขอบคุณแม่วันหลายๆเด้อ
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าแม่วันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้าค่ะเอางวดนี้นะเฮาก็ได้
ค่ะ ค่ะแม่วัน ค่ะ
จ้าจ้า
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจาก แม่วันริมโขงนะคะ ไปพี่น้องคะเอาแนวทางมานี้นะคะของแม่วันค่ะเป็นของปูนคราชนะคะพี่น้องคะกะแนวทางมี30นะคะ30 70 370 470 530 630เลขมานะคะพี่น้องคะเลขมา12 52 92 0 12 692กับ852แม่วันเราเน้นอยู่ที่30 530 630แล้วกับ852ด้วยค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ บัดนี้นะคะสำหรับแนวทางของแม่วันนะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่เขา ตัวตัดเลนนะคะพี่น้อง24นะคะพี่น้องคะเขาตัวตัดเลน24เนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง ช่วงแรกนี้นะคะแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะจึงใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูล ในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกด ติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะไปพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะไอ้ก็จะได้ขอตัวลา พ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่ กับแอนในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี